มีปัญหาอะไร เออ เมียจะบอกมันสักคำไปไหนก็ไม่ว่าแต่ต้องบอกคนเราต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงกันนะสำคัญที่สุด
อุ้ย เร็วดิไม่รู้ใครอยู่หน้าบ้าน อุ้ยพี่ อุ้ยใครมาไม่รู้
เสียงอะไรวะ มึงมึงได้ยินไหมเดี๋ยวเมื่อกี้ เสียงอะไรวะ
พี่เบาๆหน่อยเดี๋ยว เร็วๆดิผัวมาเลย
แน่นอนเลยบ้านกูผีตะเคียน เออชัดเจน ทีนี้คนเราปู่ย่าตายายเคยสั่งผีตะเคียนนี่มันเงี้ยนนักหนาเขาบอกอย่าเอาไม้มาทำบ้านเป็นอันขาด ผีตะเคียนเออแน่นอนเชื่อดิ
โอ้ย เร็วๆดิผัวมาเนี่ย อุ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมียคบชู้ต้องนะโมไม่หายหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้านนะคบชู้ที่ไหนเขาบอกว่าผีตะเคียน
ผีตะเคียน
เออผีโพไปโพผีไซไปไซผีต้นไม้ใหญ่อย่าอยู่บ้านเราเว้ย อีผีตะเคียน
เร็วๆผัวมาเลย
มึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออก
ออกได้ยังไงอ่ะเพิ่งเข้าเอง
อะไรวะ อะไร ต้องมีอะไรสักอย่าง เป็นพิธีกรรม บ้าจริงๆเลย บ้าเมียกูโดนผีอำแน่นอน น้อง เปิดประตูหน่อยพี่จะเข้าไปดู น้อง
ค่ะ เร็วๆดิผัวมาแล้ว ผัวมาเร็วเร็วดิ เร็วดิ
มันสิเป่าไปใส่มันยังบ่เสร็จมันไปบ่ได้ดอกมันนี่น้องว่ะ
อะไรวะ ใครวะ เฮ้ย เปิดประตูเร็วๆทำอะไรไม่เปิดประตูอ่ะ
น้องอยู่ห้องนะ
ทำอะไรอยู่
กินข้าว
โอ้ยไม่ใช่แล้วกูว่ากินข้าวในส้วมปิดเรื่องแล้ว
มึงควังดูที่กูกูว่าไม่ใช่ผีตะเคียนแล้ว มึงควังดูที่เมียกูเป็นอะไรแล้วประเทศจงอางควังดูเลย
รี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  รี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  เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาเจ้าคุณแย้ม จะเทศนาว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตของมนุษย์โลก ที่เกิดมาร่างกายที่สวยที่หล่อเราอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดมั่น เราเช่าเขามา คนที่ร่ำรวยบุญกุศลหน่อย ก็หล่อเหลาสวยๆเพราะเลยเช่าร่างกายที่สมบูรณ์ คนที่พิกลพิการคือว่าทำบุญมาน้อย ก็ได้ร่างกายที่ไม่ดีเป็นเสื้อเกราะมา เมื่อถึงอายุขัยธรรมชาติจะต้องขอกลับคืน เพราะฉะนั้นเมียเราก็เช่นเดียวกันมันเปรียบเหมือนมะพร้าวอ่อน เมื่อเราไม่ขึ้นเพื่อนขึ้นบ้างมันธรรมดาเจริญพร
เรียบร้อยแล้ว นี่ แสดงว่าเมียผมคบชู้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องแสดงหรอกโยมจริงแล้วแหละ
เรียบร้อยแล้วทีนี้ ไม่เคยนึกเลย ว่าเมียจะจะชั่วขนาดนี้ ไม่นึกเลยว่าเมียจะใจดำขนาดนี้ผัวไม่อยู่มีชู้มา มานอนกอด อีนางโมรา กูด่าเมียไงใจหนำใจอีโมรา อีนางกากี
อีติบกวี อีซาร่า กูด่าหายป่วยเลย
เรียบร้อยแล้วเมีย อีนางโมรากากี อีผู้หญิงสองใจอีนางวันทอง ช่วยด่าเมียกูหน่อยกูด่าไม่ถูกละ หมดคำลาแล้ว ด่าไงก็ได้ด่าให้เจ็บ
ด่าให้เจ็บ
เออ ด่าให้เจ็บที่สุด
อีอีโดนถีบตกเตียง อีเขียงหล่นใส่หัว เจ็บไหม
ตายมึง
อีค้างถั่วตีหน้าผากอีต้นหมากทุบหน้าแข้งอีมดแดงกัดจักรแดอีแคล่หนีบรังไข่
ด่าอะไรวะ ด่าให้เจ็บกว่านี้
อีเหยียบเนื้อนิดเดียว อีนั่งเยี่ยวในโคมปู
เจ็บเหรอ
กล้ามมันมีนะ อีเหยียบเนื้อนิดเดียว อีนั่งเยี่ยวในโคมปู อีคอกหมูนครธม
มันเจ็บเหรอ
เจ็บไม่เจ็บไม่รู้แต่เหม็นแหละ มากรุงเทพทุกทีผ่านเหม็นทุกที
เรียบร้อยแล้วเมียกูทีนี้ เมียมีชู้ได้แล้ววันนี้กูจะยิงเมีย กูจะฆ่าชู้แล้วกูจะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มึงจะยิง
เออ กูรอดูตอนเดียวแล้วกูยิงจริงๆ กูยืมปืนของนายกเทศบาลเมืองสามพราน แล้วยืมกระสุน ของนายกเทศบาลไร่ขิง แล้วให้กำนันยิง
อ้าว
เรื่องอะไรกูติดคุกเอง
ตาย
แล้วกูยิงจริง กูติดคุกแล้วมึงไปเยี่ยมด้วยนะเพื่อนนะมึงซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมด้วย นะซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมด้วยกูติดคุก
มึงยิงก่อนดิ อย่าให้โอเลี้ยงมันละลายได้เปล่าๆกูเสียดาย
มึงเอากูไม่กล้ายิงกูเข้าไปแล้วกูยิงจริง ไหววันนี้ไม่ไหว
เร็วๆผัวมาแล้วไปเร็วดิกางเกงในเอาไปด้วยอย่าตั้งไว้ไปเร็วดิไปดิ ไปไป
ใครวะ ใครวิ่งมาทางนี้เมื่อกี้ คนสมัยนี้ไม่รู้จักบาปบุญไม่รู้จักนรกสวรรค์ เมียคนอื่นยังเอาโอ้ยมาเนี่ยมาเบา เป็นใครอะมึงอะมาเนี่ยกูฆ่าได้เลยมาดิเป็น อ๋อ เอาไว้ปราบ ปราบมึงเหรอ มึงเหรอที่นอนกับเมียไอ้พูนมาแต่เกีย
ใช่แล้ว หมดแรงเลย อุ้ยจนผมเจียหมดเลย ตายแล้ววิ่งเหนื่อย เรียบร้อยเลยผม
ใจดำนะมึงนะกับเมียไอ้พูนมึงยังเอาได้ลงคอ มึงเอาเมียไอ้พูนกูไม่ว่าแต่เมียกูมึงอย่ายุ่งนะ
เมียคุณผมไม่ยุ่งหรอก ผมเบื่อแล้ว
ฮะ เอ๊ะมึงว่าอะไรนะเมื่อกี้ จะแสดงว่ามึงมึงได้กับเมียกูแล้วเหรอ <laughs> ใจดำนะมึงนะ
ขอบคุณนะที่ ที่ให้ผมใช้บริการ มาได้ติดตเลียดไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ไปก่อนนะเจ็บปุงกี้ไปแล้ว
ไอ้ร้อย บ้าจริง เรียบร้อยแล้วทีนี้ มาทางนี้ก่อน ไอ้พูนมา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  จะได้เดินทางไปเวลาไม่รอคอย
ทีนี้ไปเดินทางเลย
เออ
เดี๋ยวบอกเมียสักคำ ถึงแม้จะมีชู้ก็ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่แต่ของมึง ของกูก็เหมือนกัน มึงรู้แล้วอย่าบอกให้ใครทราบว่าไอ้ปราบได้กับเมียกู
มึงบอกกับมึงก็เหมือนอย่าบอกให้ใครรู้ว่าเมียกูได้กับไอ้ปราบ เราหัวอกเดียวกันเพื่อนเอ้ย มึงกำลังคิดเหมือนที่กูคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
กำลังคิดอยู่นะบีสอง
จุ๋ยจุ๋ย เมียเราเมื่อก่อนไม่เคยเที่ยวผู้ชายอยู่แต่บ้านไม่เคยไปบ้านใคร แต่ตอนนี้ลำบากตั้งแต่นายกอบตนายกเทศบาลก็ แต่งตั้งให้เป็นอสมแล้วอู้ เรียบร้อยเลยบ้าพ้นเลยได้เดือนหกร้อยกับผัวไม่เข้าใกล้แล้ว ก็เป็นอสมเดือนหกร้อยกูเป็นอปปรไม่มีเงินเดือนสักบาทได้นกหวีดไม่มีสายกับลูกซองร้ายไม่มีลูก แค้นใจที่สุดมาทางนี้ก่อนน้องพี่เดินทาง บอกทั้งคำไหนๆก็จะไปนะมามาทางนี้ก่อนหาเมียของพี่
ใครกลัวมาคบชู้กันลงวะ ดูสภาพ
แต่เอง
จ้า
แต่เองจะไปแล้วเหรอ
จ้า
ตัวเองไปแล้วตัวเองไม่รักเขาแล้วเหรอ ตัวเองไม่รักเขาแล้ว ตัวเองมีคนใหม่แล้วใช่ปะ
มาตรฐานนะเมียมึง ไม่รักน้องไม่รักใครอ่ะ
รักล้างเหรอ
จ้า
พี่ไปทำงานนี่ไปกี่วันก่อนอ่ะ
หืม
เขาถามว่าไปกี่วันก่อน
ไปไม่กี่วันอึ่งอ่าง อะไรไม่นานกอบ ผัดเผ็ดได้เลย
ไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องของมึงเลยไอ้เหี้ย
ผมดูว่าไงว่ากูเหมือนไอ้เวีย เวียไหน เขาด่าไม่ฟังไม่ออก นะพี่ไปทำงาน
ค่ะ พี่ไปทำงานเหรอ
ครับ
ไปกี่วันน่ะ
ไปเดือน
ไปเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
ยังไม่คิดทำอะไรตั้งไว้บ้างเหรอ
ทำอะไร ไก่ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ เมียค่อยเวฟ ไก่กูไม่ใช่ปูอัด นะพี่ไปทำงาน
ค่ะ
อ่า น้องอยู่บ้านนะอยู่บ้านอย่าไปไหน นะน้อง
ค่ะ
น้องดูดูให้ดีทีนี้น้องนอนกลางคืนนี่ดูสิวขึ้นหมดแล้ว ล้างหน้าก่อนนอนทุกคืนสิวจะได้ไม่ขึ้นนะ
ล้างทุกคืนแต่พอดีไม่มีครีมอ่ะไม่ได้ออกไปเซเว่นก็เลยไม่ได้ซื้อครีม พี่ไปทำงานซื้อครีมมาให้ด้วยนะ
ไขควงเอาป่ะน้อง
เอามาขันน็อตพ่อมึงเหรอ
ขอบคุณครับ โดนด่าวันละคำจำใจ นอนหลับสบาย นะน้อง
ค่ะ
เออพี่ไปทำงาน น้องอย่ามีจู้อีกนะ
ค่ะไม่เอาหรอก
กับกูเอาไหม
ไม่เอาหรอกคนเหมือนมึงอ่ะไอ้ชุยชุย
มันดูไงกูเหมือนซับปุ๋ย ไอ้กระสอบปุ๋ย เดินทางนะน้องพี่ไปทำงาน
ค่ะ
อ่าไปทำงานก่อนทีนี้ไปหารถสักคันขี้เกียจเดิน ไม่รู้วินมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนไปดูดิเดี๋ยวโทรหาก็ได้เบอร์ที่ตรงไฟคว้ามี ฮัลโหล จ้า เออมารับพี่หน่อยอยู่วัดไร่ขิง จ้าจ้า เออน้องมาเลยตรงมาเลย อยู่ไหนอะ ดินแดงเหรอ ตายหาแล้ว เออเออรีบมารีบมารออยู่ นอนนอนก่อนนอนก่อนมันอยู่ดินแดงไม่รู้มาถึงตอนไหน ว้าย ขี่ยังไงวะแป๊บเดียวถึงเลยอยู่ดินแดง อ่านี่ไม่ทราบว่าคุณใช่ไหมครับที่ว่าเป็นคนที่ว่าโทรผมมารับวันนี้ไม่ทราบว่าคุณใช่ไหมครับ คือว่าคุณใช่ไหมครับที่ว่าเป็นคนที่ว่าโทรผมมารับวันนี้ไม่ได้เป็นคุณใช่ไหมครับ
มึงไปแล้วกูไม่กล้าขี่หรอก ขนาดพูดยังเร็วขนาดนี้ ขับรถจะขนาดไหน
บริการฉับไวทันใจผู้โดยสารครับ
เร็วจังนะน้องเห็นว่าอยู่ดินแดง
เนี่ยข้างวัดไร่ขิงเนี่ย
นึกว่าดินแดงห้วยขวาง
ไม่บ้านผมยังไม่ลาดยางมาต่อย เขาเลยดินแดง
อ๋อ อยู่ดินแดง
ครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทำดูสิใช่ไหมกูไม่รู้มันไม่เคยเห็นเนี่ย
นี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไหมครับ
ดูไงไปสองแถวครับ
พูดได้ดีน้องชายน้องพูดได้ดีเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูสับล้อได้เลย
ลองดูดิลมตึงๆโดนหน้าผากเองนะ คุณใช่ไหมครับที่ว่าให้ผมอ่าอามาวันนี้คุณใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นคนโทรไปครับ
และคุณจะไม่ได้ไม่ทราบครับผมทราบว่าคุณจะไปไปไหนไม่ทราบครับ
ผมจะเดินทางไปประกาศข่าว
อ่าโลเท่าไหร่ครับ
อะไร
ประกาศข่าวครับ
ประกาศข่าวครับไปประกาศข่าวประชาสัมพันธ์
โอ้ยขายไม่ได้หรอกฮะประกาศข่าวโลสามพันขายไม่ได้ฮะ บ้านผมหกสิบบาทขายกับตลาดปิดก็ไม่หมดฮะ
บ้าเปล่าเนี่ย
แล้วไม่ทราบว่า คุณไปอ่า จะไปกันกี่คนไม่ทราบครับ
ผมไปสองคนครับมีผมแล้วก็ ไอ้จงอาง
กัดไหมฮะ
จงอางนี่กูไม่ใช่งู ชื่อนี่ชื่อจงอาง
อ๋อคุณนี่ชื่อจงอาง
เออ